สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปวันนี้กิ๊กนำผลงานการสอนยืดดัดวอลลุ่มคลาส วี ไอ พี ตัวต่อตัวมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ผู้เรียนน้องส้มมาไกลจากจังหวัดเลยเลยค่ะ เป็นช่างสักคิ้วนะคะ ที่คิวเต็มมาก แต่เลือกนะคะที่จะเรียนงานดัดวอลลุ่มเพื่อไปรองรับลูกค้าที่ร้านค่ะ การเรียนยืดดัดวอลลุ่มของกิ๊กนะคะ จะเป็นการเรียนผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร้านฟรีได้นางแบบด้วยกันหนึ่งคนนะคะ กิ๊กก็จะสอนตั้งแต่ขั้นตอนการวิเคราะห์เส้นผม ตัดแต่งทรงผม ลงน้ำยา เช็คความยืดหยุ่นนะคะ ขั้นตอนการบำรุงเพื่อคืนสภาพเส้นผม ขั้นตอนการม้วนลอน ขั้นตอนการรีดโคน เทคนิคต่างๆที่มีสอนให้หมดเลยค่ะ น้องส้มนะคะ บอกว่ายังไม่เคยม้วนลอนเลยค่ะพี่กิ๊ก หนูจะทำได้ไหม กิ๊กบอกเลยเทคนิคการม้วนลอนของกิ๊กง่ายมากค่ะทุกคน แค่ทำตามคลิปวิดีโอก็สามารถทำงานได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการม้วนลอนของกิ๊กเทคนิคนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึง ม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ แค่นี้ก็จะได้ลอนที่สวยๆแล้วค่ะ ส่วนลอนเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยานะคะ ขั้นตอนการตั้งไฟ ขั้นตอนการลงน้ำยาโกก คือสอนหมดเลย และที่สำคัญผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ เอาแบบให้เป็นกันเลยค่ะ เพื่อนช่างคนไหนมีปัญหาดัดวอลลุ่มไม่เคยประสบความสำเร็จ หรือซื้อผลิตภัณฑ์ยืดได้ดัดได้ของสามบวกเชฟวี่จากกิ๊กไป แล้วยังไม่สามารถดัดได้ ทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือใครอยากมาเรียนนะคะ ร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ เรียนด้วยกันหนึ่งวันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกมาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิ กิ๊กยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยนะคะ หรือจะซื้อผลิตภัณฑ์ หลังซื้อผลิตภัณฑ์ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สอบถามได้ตลอดเลยค่ะ น้องส้มบอกว่าหัวนี้หัวแรกเลยค่ะ ที่ทำการดัดวอลลุ่ม หลังเอาผมออกจากแกนก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนได้แบบนี้อย่าเพิ่งดีใจ ลอนจะได้ไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนการลงน้ำยาโกกค่ะ ถ้าลงน้ำยาโกกแล้วลอนคลายหายหมดเลย แปลว่าเช็คความยืดหยุ่นของผมไม่ได้ ต้องนำลูกค้าไปลงและทำใหม่ทุกขั้นตอนเลยนะคะการยืดดัดวอลลุ่มวันนี้นะคะ ก็จะทำเป็นลอนตัว C นะคะ เป็นลอนตัว C curve หรือวอลลุ่มเน้นลอนนะคะ จบงานเป่าแห้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการไดเก็บงานสักช่อเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการเป่าแห้งกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่ม เน้นลอนหรือวอลลุ่มตัว C ผลงานผู้เรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย ใครสนใจก็ทัก inbox มาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ